ชุดปั้มไฮดรอลิกนะครับตัวนี้ลูกค้าส่งปั้มไฮดรอลิกมาให้ทางร้านชนนะครับกับเครื่อง yanmar 3TN84 นะครับ30แรงม้านะครับตัวนี้เป็นเครื่อง Direct Injection อันนี้ทางร้านชนให้อย่างดีเลยนะครับอันนี้เป็นถังไฮดรอลิก นะครับอันนี้ลูกค้าส่งมาแล้วก็ข้างหลังเป็นถังน้ำมันนะครับ อันนี้ให้ดูสภาพก่อนติดปั๊มติ๊กญี่ปุ่นนะครับอันนี้เหลือเก็บงานเล็กน้อยนะครับ นี้ลูกค้าให้ติดเกจ์ความร้อนด้วยนะครับมีเกจ์วัดโวลต์กับ วัดความร้อนนะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องยนต์ดูนะครับ วิ่งไปอยู่ฝั่งนู้นเลย ไฟดับไฟดับ